พี่วัดปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่คะ
62ครับ
62 ปีนะคะขออนุญาตนะคะพี่วัดเนี่ยค่ะมีทั้งหลุมสิวมีทั้งริ้วรอยตรงนี้เยอะมากแล้วก็มีทั้งแบบทุกอย่างเลยแต่ก็ได้ทำให้หนึ่งข้างเท่านั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้ของหน้าพี่วัดกัน ทำหน้าชุ่มๆก่อนนะคะพี่วัดนะ แบบเยอะมากพี่วัดเคยทำอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราจะต้องมาดูกันค่ะว่าผิวของพี่วัดเนี่ยจะยกกระชับภายในกี่นาทีเพราะว่าเป็นทั้งหลุมสิวลึกมาก แล้วก็มีริ้วรอยแบบนี้นะคะเนาะ ทำให้หนึ่งข้างนะคะพี่วัดเนาะ แต่ต้องใช้ปริมาณที่เยอะนิดนึงนะคะวินาทีที่เราใช้ค่ะเนี่ยเราจะแบบออกมาอย่างนี้ ผสมน้ำเหมือนเดิม นะเนื้อแมทประมาณเท่านี้นะคะพี่วัดเอามาฝั่งนี้นะคะโอเค โอเคพี่วัดลืมตาเลยค่ะ พี่วัดเนี่ยมีหลุมสิวทาได้เลยนะคะถ้าคนที่เป็นหลุมสิวอะค่ะ แปะได้เลย เราจะมาดูประสิทธิภาพของครีมตัว Instantly Ageless กัน พี่วัดลืมตานะคะโอเค จะทาหน้าผากให้กับพี่วัดด้วยนะคะ ยัดมา แล้วก้มลงนิดนึงนะคะโอเคค่ะ ถ้าเป็นริ้วรอยลึกขนาดนี้นะคะอันนี้คือดีขึ้นมากเลยนะคะ แล้วก็ ทำให้ผิวหน้าของพี่วัดนะคะแห้งไปเดี๋ยวเรามาดูนะหลุมสิวของพี่วัดฝั่งนี้แพทย์เอียงขวามาให้กันนิดนึงค่ะหลุมสิวของพี่วัดฝั่งนี้จะดีขึ้นแบบไหนนะคะกี่นาทีนะคะเพราะว่าผิวหน้าของคนเราใช้เวลาไม่เท่ากัน หลุมสิวของพี่วัดเริ่มดีเริ่มจางลงไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เป็นหลุมสิวลึกขนาดนี้ ขนาดผิวของพี่วัดเนี่ยลึกขนาดนี้ยัง หายไปแบบดูร่องผิวของพี่เขา เดี๋ยวจะมาดูความหน้ายกกระชับของพี่วัดหนึ่งข้าง ดูค่ะ ให้ดูชัดๆนะพี่จะเพิ่งยิ้มนะคะ ดูฝั่งนี้เมื่อกี้นี้มีหลุมสิว ฝั่งนี้ อันนี้ไม่ใช่ริ้วรอยที่เป็นรอยย่นนะ แต่เป็นรอยที่ เคยเป็นริ้วรอยหน้าผาก ฝั่งนี้ใต้ตาหายไป ยกกระชับไม่มีหลุมสิวเนียน ฝั่งนี้ดูยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็สำหรับของพี่วัดนะคะ บอกเลยว่าเบี้ยวไปข้างหนึ่ง ยกกระชับ ถุงใต้ตา หลุมสิว ไม่มีใครลึกเท่ากับพี่วัดอีกแล้ว แต่ตอนนี้พี่วัดค่ะริ้วรอยตัวนี้ค่ะ หายไปด้วย มีแค่ขาวๆที่เป็นแบบเราสะสมมา 60 ปี แต่ตัวนี้ค่ะ หายไปใน 2 นาทีกับ Instantly Ageless กับพี่วัดนะคะ